คุณผู้ชมครับการเดินหน้าปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและก็สังคมของซาอุดิอาระเบียนั้นจะเปลี่ยนตัวเองจากเศรษฐีน้ำมันมาสู่การสร้างความมั่งคั่งของภาคส่วนอื่นๆถือได้ว่าส่งแรงกระเพื่อมต่อการค้าระหว่างประเทศไปทั่วโลกแน่นอนครับ นั่นก็หมายถึงโอกาสการลงทุนที่ต่อไปนี้คุณผู้ชมครับเราจะได้เห็นบรรยากาศการค้ากับซาอุคึกคักมากยิ่งขึ้นหลากหลายมากยิ่งขึ้นล่าสุดเลยครับหลังจากซาอุดิอาระเบียนั้นประกาศยกเลิกเรื่องของมาตรการห้ามนำเข้าเนื้อไก่ ห้ามนำเข้าไข่ไก่ผลิตภัณฑ์ไก่สดแช่แข็งไก่แช่แข็งจากประเทศไทยเนี่ยเขายกเลิกเรื่องนี้แล้วเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2565 ซึ่งไม่ถึง 1 เดือนนะครับผู้ส่งออกไทยนั้นสามารถเปิดตลาดไปยังซาอุดิอาระเบียได้เป็นล็อตแรกในรอบ 18 ปีนับตั้งแต่มีการห้ามนำเข้าจากไทยในปี 2547 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ร่วมปล่อยขบวนตู้คอนเทนเนอร์ครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ส่งออกผลิตภัณฑ์เนื้อไก่นะครับเป็นล็อตแรกจากโรงงานแปรรูปไก่เนื้อของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ซึ่งก็ได้ผ่านการตรวจรับรองจากอย.ของซาอุดิอาระเบีย เบื้องต้นนั้นนะครับทางบริษัทนั้นจะส่งออกผลิตภัณฑ์ไก่เนื้อเขาจะส่งออกผ่านผู้นำเข้ารายใหญ่ของซาอุปริมาณเนี่ย600 ตันนะมูลค่าเป็นเงิน 47 ล้านบาทภายในเดือนมีนาคมนี้